Sir, Yes Sir.
Pepsi Presents chickmountainmusicfestival มันไก่มาก 2
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเรา Big Ass
Big Ass.
สำหรับมันไก่มาก 2 นี้พวกเราก็ค่อนข้างจะตื่นเต้นกันพอสมควรนะก็ค่อนข้างจะซ้อมหนัก มาก พอสมควรเลยครับ
ความพิเศษก็คือเป็นงานแรกของพวกเราเลยครับ ที่ก็อย่างที่รู้ครับก็เกิดการเปลี่ยนแปลงนักร้องนำแล้วก็เราห่างหายจากการเล่นเวที คอนเสิร์ตที่เป็น festival มานานมาก แล้วก็ งานนี้ เป็นงานใหญ่ แล้วเป็นงานแรก
มีน้องๆถามมาว่าเราจะเล่นเพลงเก่าหรือเปล่า ต้องเล่นอยู่แล้วครับผม แล้วก็ เล่นเพลงใหม่ด้วย ที่ทุกคนยังไม่เคยได้ยินเลย ก็ เราก็ตื่นเต้นมาก เพราะว่า
ถ้าพูดว่าเวอร์ก็เป็นครั้งแรกในโลก ที่ทุกคนจะได้
ใช่ ครั้งแรกในโลกเลย
ดูและเล่นดูเราแล้วก็
ใช่ เราเล่นหลุดเนี่ยเขาจะไม่รู้เพราะว่าเขาไม่เคยฟังมาก่อน
สนุกฟังเพลง ไม่รู้
อยากให้ไปดูกันเยอะๆครับ
ครับผม กับครั้งแรกในคอนเสิร์ตมันไก่มาก 2 รู้สึกค่อนข้างจะตื่นเต้นมากๆ มัน เวลาซ้อมเรายังรู้สึกตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลาเลย ก็อยากให้ทุกคนมา ช่วยกันมาสร้างความสนุกด้วยกันในวันนั้น วันที่ 22 กันยาครับผม
เทศกาลดนตรีภาคสนามที่เขาชนไก่ เสาร์ 22 กันยายน 5 โมงเย็นยันไก่ขัน บัตร 990 บาท ซื้อที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ฟังไม่ทันไปที่ Facebook มันไก่มาก Sir Yes Sir.